มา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  ไอเรือนเนี่ยเดี๋ยวจะเล่นให้หนักๆเลย ไปไปโวไปโวห้าเลยไปโวห้าเลย
เร็ว
เขาบอก
โดน
ไอโวสี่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 
ไอออนแม่งแวะเก่งเกินนี่เฮีย
นะฮะให้ไมโลตาหมีมาเร็ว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 
ฮิโร่เนาะไปกดรับของยังเนี่ย
เอ้ยโดนไม้จมแน่เลยว่ะ
ตีธรรมดามันก็ตายแล้วไอ้เหี้ย สิบวินนะสิบวินนะสิบวินนะ หนึ่งหนึ่งไอ้ไมโลตาหมี
โอ้ยลุงห้าร้อย fps ไม้จมจัดเลยครับ
ห้าร้อยเพที่อะไรไม่มีอ้าง เอามาเล่นดีๆแล้วไอ้เหี้ยวะ ไอ้เหี้ยจึงกระหม่องกระป๋องนมตีหัวไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยไปโรตาหมีตีกูรัวๆเลย ไปโรตาหมีตีกูรัวๆเลย โอเค จะหมุนไม้สักหน่อยเมื่อกี้นะชอบไปเหวี่ยงไม้เล่นนะ เอ้าไอ้เหี้ยกดผิดแม่งเอ้ย สไลด์ไม่ไป เชื่อมันจะเหวี่ยงท่าไอ้นี่มาข้างหน่อย จากหมุนมาเฉย เริ่มจากจังหวะได้แล้วมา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 ไอ้มาโรตาหมีเนี่ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยชิโร่มันชอบเล่นระยะห่างอะเด มันชอบหมุนนะผมรู้ว่าชิโร่เล่นไง
เวลาพวกผมนับสกอร์ผมไม่เคยแพ้ เรียกครับลุง
เอามาเอามาห้าเวียนแก้มือแก้มือแก้มือกูกดท่ามืดมั่วไปหน่อย โอ้ยเชี่ยมันตีเข้ามาบูทเข้ามาแล้ว แล้วกูตายเฮ้ยอืม โอเคนี่ชอบเล่นไม้สิ่งนะชิโร่น่ะ รีเฟกมึงเยอะไง สไลด์ผิดที่อ่ะ
โอ้ ลุงโปครับตีเต็มหัวไม่แตก
เฮ้ยคุณเต้ด้วยนะครับ
แฮเต้ขอบคุณสำหรับการสมัครสมาชิก
ขอบคุณเต้ด้วยนะครับ เฮ้ยไอ้เหี้ย หัวมันชอบไม่อยู่ไว้ตะกี้นะผมตีจะตีเหวี่ยงมัน ชอบไม่นี่ตีสวนมันหน่อยหัวเหมือนจะหมุนไปด้านหลัง โอเค มึงรอจังหวะกูบูทมาอย่างเดียวเลยใช่ปะ
อะไรนะครับลุง
มึงรอจังหวะกูบูทมาอย่างเดียวเลยใช่ปะ
เวลาลุงอยู่มุมร้อยใช่ไหมครับ คนเราอ่ะมันชอบหมุนลุงแต่เวลาคนไม่อยู่มุมร้อยมันชอบมันรอมันแก้ได้ครับ
เออ อ่ารู้รู้อยู่ มามามาเอาใหม่เอาใหม่ ห้าสี่ห้าสี่เอาสิบเป็น อืมกดผิด
โอ้ยเต็มหัวไม่แตกโป โอ้ผมเล่นกับโป
ออกไม้คือผมมาช้าไปตะกี้ยังช้ามาอยู่ต้องเร็วกว่านี้ถึงจะสิงได้
อ่า เออหนึ่งหนึ่งอยู่ครับสวัสดีครับ
ถึงจะสิงได้ตะกี้นี่ช้าไป กูก็เห็นว่ามันจะเหวี่ยงมานะแต่กูไม่วิ่งหลบนะไอ้เหี้ยเมื่อกี้นะควรจะวิ่งหลบ <laughs> เหมือนเอาหัวรับไม้อ่ะ คือคือรู้ว่ามาแต่ขาไม่วิ่งอ่ะไอ้เหี้ยเข้าใจปะ เหวี่ยงพลาดก็ตายน้อง
โอ้แข็งจัดเลยครับ
ตาย
ลุงแม็คหกหัวไม่แตก
<laughs> คือตะกี้นี่เร็วแล้วนะยังช้าอีกเหรอวะ คือผมเบี่ยงจังหวะตอนที่มันมาแล้วนะ เออไม้มาโดนหัวผมแล้วดีกว่าผมถึงออกเมื่อกี้นะ ไป จบเสมอ ถือว่าพัฒนา ถ้าชนะ
ไม่ไหวครับไม่ไหวปั๊มยาไม่ได้เลยครับ เอ พี เอส พุ่งเกิน